สวัสดีครับ วันนี้รายการ Army Land พื้นที่ท่องเที่ยวในเขตทหารจะพาทุกๆท่านไปเที่ยวกันในจังหวัดเพชรบูรณ์ งั้นเราก็เริ่มเดินทางกันเลยครับ เมื่อเราเดินทางเข้าเขตจังหวัดเพชรบูรณ์มาแล้ว ก็ขับตรงไปประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร จนมาถึงสามแยกวังชมพูให้เลี้ยวขวา แล้วขับตรงไปประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตร และเราก็จะมาถึงสถานที่แรกที่มาเที่ยวกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดแวะพัก มีอนุสรณ์พ่อขุนผาเมือง และร้านกาแฟแม่ม้าคาเฟ่ ที่นี่จะอยู่หน้าค่ายพ่อขุนผาเมืองติดกับถนนใหญ่เลยครับ เอาล่ะ เราไปพักชมที่นี่จนหายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปสถานที่ท่องเที่ยวที่โด่งดัง นั่นคือเขาค้อกันเลยนะครับ เส้นทางไปเขาค้อสามารถไปได้สองเส้นทาง แต่เราจะเลือกไปตามเส้นทางทางหลวงหมายเลขสิบสอง ที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นถนนลอยฟ้า ขับรถตรงไปประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร จนถึงแยกเลี้ยวซ้ายไปพิษณุโลก ทางหลวงหมายเลขสิบสอง และขับรถตรงไปถนนหมายเลขสิบสอง ขึ้นเนินเขาไปประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ก็จะถึงจุดหมายแรกของเขาค้อที่เราจะแวะพัก เป็นวัดที่มีทิวทัศน์สวยงาม นั่นคือวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนั่นเองนะครับ แต่เดิมเนี่ยครับที่ดินบริเวณนี้คุณภาวินีโชตกูล และคุณอุไรโชตกูล ได้มีจิตศรัทธาซื้อที่ดินถวาย ยี่สิบห้า ไร่ แต่ในเวลาต่อมาก็มีผู้จิตศรัทธาเพิ่มมากขึ้น และก็มีการถวายที่ดินกันมาเรื่อยๆจนรวมเป็น เก้าสิบเอ็ด ไร่ คราวนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้มีการจัดสร้างพระเจดีย์ หลังจากที่หลวงพ่อปารมีสุรยุโธ และพระอาจารย์อำนาจโอภาโสได้ไปผาซ่อนแก้วปฏิบัติธรรม จากที่เป็นกระต๊อบเล็กๆกุฏิสองหลัง ญาติโยมก็ได้มาช่วยกัน จนเห็นเป็นปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนสิ่งของที่นำมาสร้างเป็นวัด ก็เป็นของเหลือใช้ เช่นพวกเศษแก้วถ้วยเซรามิก พอมองไกลๆแล้วสวยมากเลยครับ ไปเอาละครับ เราจะไปที่ต่อไปกัน ขับรถเข้ามาในเขตพื้นที่อำเภอเขาค้อประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตร ก็จะถึงพิพิธภัณฑ์เรือร่มเกล้า เอาละครับถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ เรือร่มเกล้า หรือมีชื่อว่า พิพิธภัณฑ์โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บประวัติศาสตร์ในการสู้รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ในเขตพื้นที่รอยต่อ สาม จังหวัด ของจังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ และจังหวัดเลยครับ
สวัสดีครับ กระผมจ่าสิบเอกพิสิทธิ์เสนา ผู้ดูแลเรือร่มเกล้า หรือพิพิธภัณฑ์โครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้มีการจัดตั้งหมู่บ้านยุทธศาสตร์รวม สามสิบหก หมู่บ้าน และได้ใช้นามสกุลของผู้เสียชีวิตตั้งเป็นชื่อหมู่บ้าน เพื่อเป็นเกียรติแก่วงตระกูล ทำให้ประชาชนเกือบ สองพัน ครอบครัวมีพื้นที่ทำกิน มีอาชีพ มีรายได้ เรือร่มเกล้าถูกสร้างขึ้นเพื่อรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จมาเยี่ยมราษฎรและทรงมอบสิ่งของพระราชทานแก่ทหาร ตำรวจ อาสาสมัคร และพื้นที่แห่งนี้ ได้ถูกพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางประวัติศาสตร์อีกด้วย เรือนร่มเกล้าภายในมีข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในการสู้รบ ข้อมูลโครงการพัฒนาลุ่มน้ำเข็ก โต๊ะทราย และภาพพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรือนร่มเกล้า ยังมีการส่งเสริมการปลูกพืชพันธุ์บริเวณที่ตั้ง เหมาะแก่การ ส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางทหาร เพื่อถ่ายทอดเกียรติประวัติของชาติ ของหน่วย อย่างมีคุณค่า ให้แก่เยาวชนรุ่นหลังได้ศึกษาและพักผ่อนอีกแห่งหนึ่งด้วยครับ
ไปจุดหมายต่อไปของเรากันต่อเลยครับ พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าครับ เจดีย์นี่นะครับ บนยอดก็ได้เก็บบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และพระอัฐธาตุของพระพุทธเจ้าที่อัญเชิญมาจากศรีลังกาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงพระราชทานให้กับประชาชนในพื้นที่เพื่อเป็นสิริมงคล หลังจากการยุติการสู้รบกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันเลย ถึงแล้วนะครับ ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์อาวุธฐานอิทธิ ซึ่งตั้งชื่อตามพันเอกอิทธิศรีมารักษ์ ผู้มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้ยึดพื้นที่เขาค้อคืน จากผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ครับ
สวัสดีครับผมร้อยตรีสุรชัยคำโลเจ้าหน้าที่ดูแลพิพิธภัณฑ์อาวุธและอนุสรณ์ผู้เสียสละเขาค้อครับ วันนี้ผมจะพามาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์อาวุธ นะครับ พิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบเขาค้อนะครับในอดีตนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ นะครับเคยใช้เป็นฐานยิงสนับสนุนให้กำเนิดดำเนินกลยุทธ์ในพื้นที่อำเภอเขาค้อนะครับทำให้ผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์อำเภอเขาค้อได้รับความสูญเสียอย่างหนักนะครับ ทำให้เป็นผลให้ฝ่ายลาวยึดและรักษาเขาค้อได้สำเร็จและการรบก็ได้สิ้นสุดลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะครับ ถัดมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก พันโทวิจิตรยาคล้าย ผู้บังคับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สามสิบ ในขณะนั้น ก็ได้นำกำลังพลและก็ยุทโธปกรณ์นะครับ ขึ้นมาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ตั้งยิงแห่งนี้นะครับ เพื่อให้เป็นพิพิธภัณฑ์อาวุธและการสู้รบเขาค้อ และกองพลทหารม้าที่หนึ่งนะครับ ก็ได้มอบความรับผิดชอบให้กับกองพันทหารปืนใหญ่ที่ สามสิบ กรมทหารปืนใหญ่ที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นผู้รับผิดชอบดูแล และให้ใช้ชื่อฐานนี้ว่าฐานยิงสนับสนุนอิทธิเพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ท่านพันเอกอิทธิสิมาลักษณ์นะครับ ผู้ช่วยผู้อำนวยการพลเรือนตำรวจทหาร หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ซึ่งเสียชีวิตจากการบัญชาการรบเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับ
ต่อไปเป็นจุดหมายสุดท้ายแล้วล่ะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อนะครับ อนุสรณ์สถานแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เพื่อทดทูนวีรกรรมของเหล่าผู้กล้า วัสดุทำจากหินอ่อน ที่ผนังได้บันทึกประวัติของอนุสรณ์สถาน และรายชื่อวีรชนผู้เสียสละเอาไว้ ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่บนยอดเขาค้อ ระดับความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตร จากระดับทะเลปานกลาง เป็นจุดสูงที่สุดของเขาค้ออีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับกับการท่องเที่ยว Army Land ของเรา มีทั้งสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงาม แถมอากาศที่นี่ก็ดีมากด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ